เขาบอกว่าเพลงนี้เขาชอบ
ปากจูใส่กัน
นี่ฉันเสี่ยงมากเลยนะเนี่ย เสี่ยงชีวิตมากเลยนะเนี่ย
นี่เป็นนี่นี่นี่เป็น
เออ
ขอโทษนะคะคุณสมคะนี่เป็นศีรษะแรกในชีวิตแบบคะ
ในชีวิตฮะ
ทำค่ะ
จริงเหรอฮะ
ตัดเจ้ายังตัดเจ้ายังไม่เท่านั้นเลยนี่นะฮะ
อุ้ยตายเลย
สัตว์เจ้ายังไม่ระวัง
อันนี้จะออกอากาศได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อย่าออกอากาศไม่ได้นะคะ
แต่เราจะแฮชแท็กถึงท่านนะคะ
เออนิชาเอ็กยังไม่ขนาดนี้
อุ้ยตายแล้วแรงค่ะ
เอาจริง
นี่ออกจะออกจะจะให้ออกอากาศไหมคะ
ออกไม่ได้เลยค่ะ
ออกค่ะแม่บอกออกค่ะ
ออก
มันนิ่งเลยอ่ะชอบจังเลย
ชอบนิ่งอ่ะเหมือนรู้นะ
อ่าละทีนี้ต้องภาพบ่าแล้ว
พาดบ่าพาดบ่า
ด้านหลัง
เลยนิ่งชะลูก
คนไหน
น่ารักไปอีกแบบ โอ้ยหัวสวย
เรื่องอุ้มต้องไว้ใจอัน
อ่านนั่งเพราะอ่านตัวสูง
ขยับไปข้างในไหมคะ
ได้ได้ได้
จ้าเอ๋
แล้วพาดบ่าระวังกระแทกลูกกระแทก
น่ารักอ่ะ
เออดูสิ แต่นะอันนี้อันนี้
เลียคอพ่อแล้ว
เอ้ยเอาเก็บไว้ตรงนี้ไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
น่ารักเนอะ เดี๋ยวดีดีดี จักจีนะจักจีจักจี
จักจีสบาย
จักจีจักจี
คนหูสบาย
ใช่คนหูแล้วสบาย
บนหูสบายใจละ
ข้างหลังง่ายละ
ตอนที่มีอยู่คนหนึ่งคลิปข้างๆอะเหมือนคนบอกว่ากลางก็ได้
ระวังเขาหันนะคะระวังเขาหันระวังเขาหันซ้าย
แม่แม่แม่อยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้แม่ต้องจัดอยู่ตรงนี้ตรงนี้
แม่แม่มาอยู่นี้ เออ
เอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
โหทุยเนาะกลมมากเลยอ่ะ
หัวล้านก็หล่อ
ชมตัวเอง
ให้ชมใครให้ชมใคร
กิเลแน่
เอาปัดปัดโอเคเดี๋ยวเข้าปากเดี๋ยวเข้าปาก
ไม่ร้องเลยอ่ะมือนิ่มยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น
ก็ได้นะคะคนนี้
ถ่ายได้ไหมฮะ
เอาแผลพ่อไปหน่อยแล้วกัน
อ้าวพลาด
หลังจากคลิปผมลูกแล้วขอเชิญคลิปกระจุกพ่อด้วย
ขอโทษนะคะ ดูแปรงปัดผมนะคะดูแปรงปัดผมนะคะนี่ค่ะ เป็นนี่นะคะเป็นบัตรออนนะคะ แม่นมแม่นมจัดการให้ค่ะ แม่นมนี่ดูแลแม่นมนี่ดูแลดีนะคะ ดูแลทุกเรื่องเลยค่ะ
หัวใจยังว่าง
โสดนะจีบได้นะคะ เลี้ยงลูกเก่งนะคะยังไงขอเชิญชวนนะคะ ฉัน on air ค่ะ on air ค่ะ ถ่ายไว้เปล่าคะ
โอ้โห คนมาเชียร์หนูเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ยิ้มเหรอ
เขาก็ happy อยู่
เออ happy จังเลยนะเออทำไมเด็กอะไรเออดึงดึงดึงเอาเอาเอา
อัดอัดอัด
มองอะไรไม่เห็นเลยเห็นแต่
เอาเสื้อออกมา ถอดเสื้อไหม เดี๋ยวจะคันเอาออกเดี๋ยวอีกนิดเดียว
เอาไง
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
อันนี้
ถอดเสื้อจะร้องนะ
อย่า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 
เอาเหรอถอดเสื้อจะร้อง
อ่ะอย่างนี้ไอ้ดีแล้วดีแล้วทำกันดีแล้วอันอันทำกันดี
อันยืดอะดีแล้ว
นิดเดียวลูก นิดเดียวลูก
เอาขึ้น เอา เอา
ไม่ต้องพาดบ่าต้อง
เอาเลย
เออต้องเลย อ่ะเดี๋ยวนะ นั่งไปอ่าน
กลายเป็นหลวงจีนน้อย
ใช่
เออเออโอเค เออ
นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว
แม่อยู่นี่ฮัลโหล
แม่อยู่นี่ส่งเสียงไปส่งเสียง
โอ้ แล้วป้าป้าเอ๋ป้าเอ๋ถ่าย
พักก่อนพักก่อน
พักก่อน
ป้าเอ๋
เออเออ
พักครึ่งเวลา
อีกนิดเดียวนิดเดียวเสร็จแล้ว
ถ่ายถ่ายท่าเขย่าด้วย
ถ่ายค่าเขย่าดูท่า
ถ่ายท่าเขย่า
ฉันไม่ต้องไปยิมแล้วล่ะวันนี้
ขอโทษนะเดิน up and down อยู่นะ up and down
แต่หน้าเขย่าของพ่อนี่เหมือน
ไม่
อะไรคะแกงกะรู แกงกะรู
ไม่เอาเสื้อออก
ท่าเดินท่าคุณพ่อนะคะท่าคุณพ่อค่ะ
มันจะคันแล้วผมไอ้ผมมันมันเยอะเอาเสื้อออก
โอ้
ตัดเข้าไปด้วยนะ
ไม่เดี๋ยว เอ๊ะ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 
ครับผมว่าผมว่าไม่ต้องทั้งตัวมั้ง
เออ
ข้างบนออก
ถ่ายถ่ายถ่าย
ขอโทษทีพอดีถ่ายอยู่
เอ๊ะเอ๊ะ
จ๋าอุ้มจ๋าอุ้มไปบ้านจ๋าอุ้มไปบ้าน
ไปนี่
จ๋าอุ้มคนร้อง
เป็นลูกค้าอายุน้อยที่สุดของฉันเลยนะเนี่ย
ได้แล้วจบ
ไม่ทั้งตัดทั้งล่อทั้งตัดทั้งล่อ
จบแล้วจบแล้วครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อาหารหลังข้างหลังลูก
อีกนิดเดียวให้สบายใจ ไม่ต้องก็ได้
เป็นหลวงจีน
ไม่ต้อง เอาคุมคุม
คุมหน้า
เอ๊ะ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 
ใครเลือกเพลงอ่ะ
กำลังใจเยอะนะ
มันมันเปิดไปเรื่อยเปื่อยครับคุณแม่
ชอบ
เอาเหรอ
เอาอันไหนเอายังไงฮะ ขึ้นไหล่
ขึ้นไหลเหมือนเดิม
อ๋อใจ
เอ๊ะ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 ให้ข้างหลังเปื่อยไปงั้นนะดิ เปื่อยหลังหน่อย
เปิดหลังนะลูก
อ่าเปิดหลังไป
เลยเลยไหลนะ
เออ หลังเหมือนเดิม
ฮัลโหล
ลูกใครหนา
ฮัลโหล ต้องนั่งต้องจริงๆต้องต้องปีนเหมือนที่ที่อยู่กับคุณยาย
อีกนิดเดียวเองค่ะ
เรียบร้อย
อดทนที่สุดในโลก
ใช่ใช่เก่งมากเก่งมาก
นะ เฮ้ย
โอ้ทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะ เรียบร้อยแล้วลูกเอา
หัวแม่งเลย
เก่งจังเลยอ่ะ
แม่จะเสร็จแล้วแม่
อ่าโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยคุณแม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วชัยชนะเสร็จแล้วเย้
อ้าวแม่นมมาไป
พี่สมศักดิ์เอาโพสต์แบตเตอเลี่ยนกับหลานหน่อย
ทำไมอ่ะ
ถ่าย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 
คำหรือว่า
อ่ะมาถึงมายืนตรงนี้ดิ อ่ะแม่มาอ่ะ อ่ะมาแม่มา
แม่เชิญค่ะ
เออ
เฮ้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 
จ้า
สำเร็จแล้ว ไม่หันเลย
น้องพอครับ
เข้าเข้าเข้าเต้าอ่ะ
อ่านอันหันหน้าน้องพอออกหน่อยอันพยายาม แขนแขนแขน
อ่ะโอเค
ให้กล้องเลยลูก
อาเมงย้าย
เจ๊เวลา
เอ๊ะ
อาเมงย้ายอ่ะแมว
คุณแม่เถิบหน่อยค่ะคุณแม่เถิบหน่อยค่ะแม่ขาตรงนี้แม่เถิบหน่อย
อ่ะแม่บอกก็ แม่ถัดมาแม่ถัดมาใกล้ๆโอเค เอ
อ่า
เอเรียบร้อย
พี่ไหนเข้าไปด้วยได้ไหมครับ
เอาโบ๊ทมาฝากผมเร็วอยากเจอกัน ไม่เดี๋ยวใส่ไปนี่ไปลอยไปลอย
เอ๊
มามีมองกล้องมามีมองกล้อง
ทำมองกล้องมองกล้อง
ขอภาพนิ่งพี่แหน่ด้วยนะครับ
ทำนิ่งเลยค่ะเฮ้ยทำทำทำเป็นหน้าปกเลยค่ะ
โอเค
ทำเป็นหน้าปกเลยค่ะเดี๋ยวขอรูปหน้าปกนิดนึงนะคะ
พี่เอกเข้าไปถ่ายด้วยไหมเนี่ย
ให้ผู้ใหญ่
ถ่ายคุณคุณโบ๊ทค่ะ
แม่นมมาแล้วแม่นมมาข้างนี้มาข้างแม่นี่
คุณแม่ เดี๋ยวถ่ายถ่ายขอถ่ายเป็นหน้าปกนะคะ
เขา จะดูดนมแล้วเนี่ย
มาได้ครบมาครบมา
บาสบาสเอากล้องนี้ออกหน่อย
มอง
อ่าพอแล้ว
เอามองกล้องนะคะเป็นเป็นเป็นหน้าปกนะคะกำลังร้องไห้น่ารักค่ะ
โอเคครับผม เอาครับหนึ่งหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยไหม
รูปนะครับหนึ่งสองสาม
เอ๊
เอ๊
สำเร็จแล้
แต่วิธีของพราหมณ์เนี่ยเอาเอา
ว ได้ปะ
ไม่เอาอย่างนี้เอารวม
ไหนดูหน้าหน่อยสิครับ
ไม่
โอ้เก่งที่สุดเลยเก่งที่สุดเลย
ไม่ยก เออแต่มันจะได้รวมกันไม่ต้องเอามือไม่ต้อง ทำอย่างนี้เออแล้วเทเอาออกออกก็
เป็นแล้วไง
นี่ไงนี่ไง
เอ๋เอ๋เอ๋ส่งรูปตรงเนี้ยมาให้เพจจะทำเป็นหน้าปกดู
ขึ้นมาร้องตอนนี้
เดี๋ยวนะพี่แอนถ่ายพี่แอนถ่ายไว้ใช่ไหมพี่แอน พี่แอนพี่แอน
งั้นเดี๋ยวไปล้างตัวเนาะ
ถ่ายไว้ใช่ไหมรูปหมู่ตะกี้เนี้ย
ปิดแฟลชนะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แอนถ่ายไว้ค่ะเดี๋ยวให้พี่แอนส่งให้เลย
จะไปแล้วฮะสวัสดี
จะทำหน้าปกมันมืด
อ๋อโอเค
ครับน้องน้องตากลับแล้วครับสวัสดีครับตา thank you นะ ตาเข้าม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 า
อีกทีพี่เอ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 ถ่ายหน่อย
ไปเอ๋เราเราเริ่มเราแล้ว
ได้ค่ะได้
พี่โอพี่โอ
หันหันมองหันมองหันมอง
อ่าอ่าอ่าให้ให้ให้เพนถ่ายให้เพนถ่าย อ่านมองกล้องนี่แหละ
อย่าลืมอย่างทำที่บอกนะ
บ๊ายบายเจอกันครับ
ไปวัดมาราชกุญชร นี่เอาเบอร์นี่เบอร์ร้านปลา
เอาเบอร์เอาเบอร์เอาเอาร้านปลานะคะคือคือร้านปลาร้านนี้
โทรไปสั่งได้เลย
ได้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 
ไม่ได้ทาน
ห้าเลยแล้วเราก็
คือเราก็ต้องไปนะคะ
สวัสดีครับ Thank you นะคะ
ครับ
Thank you thank you
พี่แอนส่งรูปให้เอ็ดด้วยนะ
เอาปลาแล้วก็จะเอากี่โล บอกว่าขอขอปลาที่
เห็นไหม
อ่านเอาไป
เหนื่อย
ล้างตัวไหมอะ
หมดแล้วมั้งได้แล้วเอาแค่นั้นน่ะเป็นพิธี
น่าจะหก
ไหนไหนดูหน้าสิครับ
นั่นแหละผูกว่า
อ่านลองไม่เขย่าหน่อยจะเอานิ่งๆ โอ
พอไม่ขยับปุ๊บร้อง้เลยเห็นไหมล่ะ
จริงจริง
เอาปลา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 ที่ถามไปว่า
เปื่อยอก
คือจ